สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเป็นเรื่องของพืชนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้างคะเด็กๆ หนึ่ง แสง สอง น้ำ สาม อากาศ แล้วก็สี่ แร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดินค่ะ เปิดหนังสือหน้า แปดสิบสอง นะคะ มาทำแบบฝึกหัดกัน ข้อหนึ่งถามว่าน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่อย่างไร น้ำเป็นหนึ่งในปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำก็ต้องมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช อ่ะ นักเรียนตอบไปก่อนคำถาม มีผลเพราะน้ำเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตนะคะ หรืออาจจะตอบว่าน้ำช่วยละลายธาตุอาหารในดินและน้ำใช้ในการสร้างอาหารก็ได้ ข้อสอง แสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่อย่างไร มีผล เพราะพืชใช้แสงในการสร้าง สร้างอะไรคะ อาหารนั่นเอง ข้อสาม หากพืชได้รับน้ำไม่เพียงพอเป็นเวลานานๆ ผลที่เกิดขึ้นกับพืชจะเป็นอย่างไร เราเคยลืมรดน้ำต้นไม้ไหมคะ พืชจะเป็นยังไง ใบจะเหี่ยวเฉา ถ้าลืมนานไปเลยก็อาจตายได้นะคะ ตอนที่สอง ให้นักเรียนดูภาพแล้วบันทึกข้อมูล หมายเลขที่เป็นปัจจัยต่อการดำรงชีวิตของพืชมีอะไรบ้างคะเด็กๆ ปุ๋ย ปุ๋ยคือธาตุอาหารใช่ไหม ใช่ มดเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เมฆเกี่ยวไหมคะนักเรียน ไม่เกี่ยว น้ำอยู่ในปัจจัยไหมคะ อยู่ ดิน และแสง อ่ะ แสงเนี่ยใช่ไหมคะ ใช่ ส่วนดินในที่นี้ไม่ได้อยู่ในปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เพราะพืชบางชนิดอาจจะเจริญเติบโตในน้ำก็ได้ ฉะนั้นตอบหมายเลขอะไรบ้าง หนึ่ง หมายเลขสี่ แล้วก็หมายเลขหก เปิดหน้าแปดสิบสาม ดูภาพแล้วระบุว่าเป็นการกระทำที่ควรปฏิบัติหรือไม่เพราะอะไร ข้อหนึ่ง วิภารดน้ำต้นกุหลาบทุกวันวันละสองครั้งคือตอนเช้าและตอนเย็น ควรหรือไม่ควรคะ ตอบว่าควรปฏิบัติเนื่องจากเพราะอะไร เพราะน้ำเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโต ข้อสองแนนปลูกต้นมะลิไว้ภายในบ้านโดยไม่นำออกไปรับแสงเลยควรปฏิบัติไหมคะนักเรียน ไม่ควรปฏิบัตินะคะ เพราะ พืชจะ สร้างอาหารได้ไหม อาหารไม่ได้นั่นเอง นัดปลูกต้นพืชไว้ในบริเวณที่มีแสงส่องถึงควรปฏิบัติไหมควรปฏิบัติเพราะเพราะพืชใช้แสงในการสร้างอาหารนะคะ เรื่องที่สองที่เราจะทบทวนและเก็บคะแนนในวันนี้คือเรื่อง ส่วนประกอบของพืช ส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้างอันนี้คุณครูยกตัวอย่างต้นมะเขือเทศนะคะ อันดับแรกเลยคือ ผลนะคะ ผลทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเมล็ดข้างใน ซึ่งเมล็ดมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์ เป็นพืชต้นใหม่ไปเรื่อยๆ ถัดมาเมื่อก่อนที่จะออกผลก็ต้องออกอะไรคะ ออกดอก ดอกช่วยในการล่อแมลงให้มาผสมเกสรและใช้ในการสืบพันธุ์เราเรียนไปแล้วนะคะ ถัดมาใบ ใบใช้ในอะไรบ้าง ใช้ในการสร้างอาหาร ใช้หายใจด้วยบริเวณปากใบและใช้คายน้ำ ลำต้น ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงธาตุอาหารและแร่ธาตุนะคะ จากดินที่ถูกรากดูดซึมขึ้นมาลำเลียงขึ้นมานะคะ ต่อมาราก รากมีหน้าที่ใช้ยึดลำต้นกับดินด้วยไม่ให้ลำต้นนั้นล้มนะคะ เกิด การตั้งตรงขึ้นหรือดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเอง พืช เป็นสิ่งมีชีวิตเราเรียนไปแล้ว คุณครูเคยบอกว่าพืชนั้นหายใจก็ได้แล้วก็ขับถ่ายของเสียออกจากทางไหนคะ ทางใบของเขานั่นเอง เมื่อใช้กล้อง ขยายส่องเข้าไปดูปากใบเห็นไหม ปากใบก็จะเป็นจุดเล็กๆนี่ มีการเปิดปิดปากใบ เมื่อเขาเปิดปากใบปุ๊บเขาก็จะคายไอน้ำแบบนี้นะคะ เป็นจุดๆๆไอน้ำ ใบ ใบของพืชมีรูปร่างลักษณะต่างๆมากมาย นักเรียนไปสังเกตใบที่บ้านของเรา ใบรี ใบหยัก ใบเหลี่ยม หรือใบเป็นเส้นนะคะ ถัดมาส่วนที่สองคือลำต้น พืชบางชนิดก็ใช้ลำต้นในการสังเคราะห์แสง เช่น กระบองเพชรนะคะ ต้น พญาไร้ใบ หรือ ผักบุ้งนะคะ ถัดมาพืชบางชนิดใช้ลำต้นมีหน้าที่ในการ พยุงผลของเขาหรือลำต้นมีลักษณะเลื้อยนะคะ เช่น น้ำเต้า ฟัก แตงกวานั่นเอง บางชนิดใช้พืช พืชบางชนิดใช้ลำต้นในการสะสมเก็บอาหาร เช่น ข่า มัน เนี่ยนะคะ ขิงข่าพวกนี้ ส่วนต่อมาดอกนะคะ เราเรียนไปแล้วดอกมี ส่วนประกอบเยอะแยะมากมายเลย เกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย กลีบดอก กลีบเลี้ยงนะคะ สี่ลักษณะใหญ่ๆ ซึ่งในเกสรเพศผู้ก็จะแบ่งออกเป็นก้านชูอับเรณู อับเรณู ละอองเรณู ส่วนเกสรเพศเมียก็มีก้านชูเกสรเพศเมียรังไข่ ออวุ้นนะคะ พวกนี้ก็คือส่วนประกอบของดอก ดอกมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ถัดมาราก รากแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือรากแก้วกับราก ฝอยนะคะ รากแก้วคืออะไร รากแก้วคือนี่ มี รากใหญ่ๆเนี่ยออกมาจากลำต้นนะคะ นี่ก็คือรากแก้ว ส่วนรากฝอยก็คือรากเล็กๆที่ออกมาจากพืชนะคะ ผลโอ้โหมีมากมายเลย นักเรียนดูสิ กล้วยแคนตาลูป มะม่วงหิมพานต์ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ น้อยหน่าทุเรียน มะปรางองุ่น ฝรั่งขนุน พุทราส้ม พวกนี้ในผลก็จะมีเมล็ดใช้ในการไปขยายพันธุ์สืบพันธุ์ต่อไป เป็นพืชต้นใหม่นั่นเอง มาดู ใบงานที่เราจะเก็บคะแนนกันวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนำชื่อส่วนประกอบของพืชไปเขียนให้ตรงกับภาพ มีอะไรบ้าง มีรากใบ ลำต้นดอกแล้วก็ผลนะคะ รูปที่ คุณครูให้มาเป็นต้นมะเขือนะ นักเรียนอาจจะเห็นไม่ชัดอ่ะ อันนี้เป็นผลของมะเขือนะคะ มะเขือ มะเขือ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชี้มาใส่อะไร ก็ต้องใส่ผลใช่ไหมคะ ถัดมาดอกมะเขือดอกอยู่ตรงไหน ดอกอยู่ตรง นี้นะคะ และบริเวณนี้คือใบ เมื่อนักเรียนเติมส่วนประกอบครบถ้วนแล้วให้นักเรียน ระบายสีให้สวยงาม นี่ก็คือราก แล้วก็ ลำต้นนะคะ ระบายสีให้สวยงาม เติมให้ครบ มาเติมในสรุปด้วยนะคะ ส่วนประกอบของพืชได้แก่อะไรบ้าง สิ่งที่นักเรียนเติมมาก็นำมาเขียนบริเวณนี้ วันนี้ครูดรีมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ จบเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้เป็นการทบทวนเรื่องเก่าๆ แล้วก็เก็บคะแนน หวังว่านักเรียนจะทำได้และเข้าใจในบทเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ